าว
เก้าบาท
ดาว
เก้าบาท
ดาว
เก้าบาท
พายที่เดิน
พฤษภาหกห้า
พายที่
พฤษภาหกห้า
พายอีกที่
พฤษภาหกห้า
จัดส่งฟรี
ทั่วประเทศใช่แล้วค่ะ
นี่ นะฟอร์ดเรนเจอร์คันนี้นะครับปี สองพันสิบหก ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทนะฮะ
อ่า
สนใจมาในทั้งปีเลยนะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ
หรือจะใช้โปรมหัศจรรย์นะสไตล์ยีวิตดาว
เก้าบาท
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เซน
หนึ่งปีหนึ่งปี หนึ่งปี สิบสองเดือน
ผ่อนที่เดือน
พฤษภาหกห้าค่ะ
ไอ้ยาผ่อนที่เดือน
พฤษภาหกห้า
อีกที่
พฤษภาหกห้า
จัดส่งฟรี
ทั่วประเทศ
โอ้โหคันแรกร้อนแรงขนาดนี้นะครับคันต่อมา
มา นี่เลย
เชฟโรเลตนะฮะโคโลราโดคันนี้ แอล ที แซด นะฮะเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ
ค่ะ
คันนี้น้องแค่ครับสีเทาควันบุหรี่นี่หล่อสปอร์ตมาเป็นหน้าใหม่แล้วเห็นจั่วมาดาวเก้าบาท
อ่า
น้องคิดแคทครับนะฮะ มีคนเขาบอกว่ารถบ้านสุวิทย์เนี่ยผ่อนทีเดือนพฤษภาคมหกห้าเอกสารคงยุ่งยากมาเป็นร้อยชิ้นเลยใช่ไหม
ใช่ โอ้ บอกเลยว่าไม่ยุ่งยากเลยค่ะเอกสารแค่สี่อย่างเท่านั้นค่ะสำหรับบัตรประชาชนทะเบียนบ้านค่ะสลิปเงินเดือนนะคะแล้วก็ statement ย้อนหลังหกเดือนจ้า
ง่ายงั้นเหรอ
ถูกต้องแล้ว
แล้วที่เขาบอกออกง่ายๆสไตล์ออกง่ายๆทุกอาชีพจริงหรือเปล่า
จริง
ไรเดอร์
ได้หมด
เกษตรกร
ได้หมด
นะรปภ
ได้หมดได้หมดค่ะ
แม่บ้าน หนุ่มออฟฟิศสาวออฟฟิศ
โอ้มองเลยตอนนี้นะบอกเลยว่าเริ่มต้นอะเงินเดือนแค่หมื่นเดียวก็สามารถออกรถกับเราได้แล้ว
โอ้โห ใครมีบัตรอีออนนะยิ่งเลยระเบิดระเบ้อเลยอนุมัติเลยนะครับ
เอา อนุมัติเลยอนุมัติเลยใช่
คันนี้นะครับผ่อนเดือนประมาณนะฮะ เจ็ดพันกว่าบาท
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วผ่อนกี่เดือน
พฤษภาหกห้า
นะสวยมากครับดาวเก้าบาทนะครั่บ
ใช่แล้วค่ะ ใช
สวัสดีครับน้องคนสวยมาไหนจะมาออกรถเหรอครับวันนี้วันนี้มาออกรถจ๊ะ
อ่า สักคันไหมจ๊ะสักคันไหม
มาออกรถได้ไหม
อ่า
ขอ อ่ามีเงินเก้าบาทไหม
มีค่ะ
นะ นี่นะคู่แข่งน้องลิซ่าเลยนะ
โอ้
นะ สวยไหม
น้องโคล่าบอกเลยว่ามองไกลๆนึกว่าลิซ่า
ขอน้อง น้องโคล่านะครับ
อ่า
น้องโคล่ารถบ้านสุวิทย์ดาวเท่าไหร่ครับ ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
เอ๊ะ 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 สองเดือน
จัดส่งฟรี
ทั่วประเทศจ้า
นะไททันคันนี้เป็นไททันพัทนะครับขายดีคันนะครับ เดือนละ หกพัน
โอ้โห
วันละสองร้อย
ถูกมาก
นะฮะแต่ที่สำคัญครับ ออกรถเดือนสิบเอ็ด
ค่ะ
สิบสอง มกรากุมภามีนาเมษาผ่อนดีพฤษภา
กุมภามีนาเมษา พฤษภาหกห้า
โอ้โหครับเป็นไงครับ
บอกเลยว่าคุ้มจริง
ร้อนเลยนะครับจากหนาวหนาวกลายเป็นร้อนนะครับ
ถูก ใช่แล้วค่ะ
โปรแล้วร้อนแรงขนาดนี้นะครับน้องคิดแคทนะครับถ้ามีญาติพี่น้องมีเพื่อนมีฝูงถ้าอยากซื้อรถสักคัน
อืม
แนะนำไปที่ไหนครับ
เก้าเก้ารถบ้านสุวิทย์ถูกและดีจ้านี
นี่เป็นไงนะครับ
่ บอกเลยว่าดีจริง
นะรถประจำสัปดาห์ไททันนะครับ All New
อ่า
นะตัว Z นะครับ ตัวนี้ตัว
นี
Z นะครับคันนี้ก็เป็นคันที่นำเสนอครับผ่อนเดือนละ
่
เก้าพัน นะครับ
โอ้ถูกมาก
ปีแรกเหลือ ห้าพัน ก็ได้นะทั้งปีเลยนะ
อ่า
แล้วยี่ผ่อนทีมกเอ้ยกุมภาเอ้ยพฤษภาหกห้าโอ้โหตาย
โอ้โห
มันไกลขนาดนั้นลืมจนลืมเลยเนี่ย
ใช่ ถูก
แล้วก็ล้อแม็กใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
สไตล์เฮียสวิตนี่ทุกอาชีพเลยออกได้เชฟโรเลตนะครับเริ่มต้นที่เดือนเท่าไหร่ครับขายดีมากครับเดือนละหกพัน
อืม ค่ะ อุ้ย
นะแล้วอย่างนี้ดูดิ
สุดยอด
นะแจ่มๆอย่างนี้นะครับนะลิซ่าว่าร้อนแรงนะเจอนะรถบ้านสวิตร้อนแรงกว่า
เจอโปรเฮียไปลิซ่าก็จบอะ
นี่ มาเจอน้องเต้เต้ดีกว่าโอ้โหนะน้องเต้เต้กับน้องคิดแคทเนี่ย
มามา
มาความสวยนี่คนละแบบเลยนะคนที่สวยแบบเรียบๆนะอีกคนสวยแบบตุ้มตามชอบแบบไหนเลือกอย่างนั้นเลยนะ
อ่า
นะแต่ที่สิ่งที่เหมือนกันคือนะหนึ่งสองสามดาว
เก้าบาท
ประกันภัยประกันรถยนต์บาทช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ภัยที่เดือน
หนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี พฤษภาหกห้าค่ะ
ภัยที่เดือน
พฤษภาหกห้า
ย้ำเลยนะครับสไตล์สวิตนะครับรีโวแคบนะสีขาวสามพันนะครับ
ใช่ จ้า
เหมือนกันครับเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับพอที
โอ้ถูกมา ก
พฤษภาหกห้านะครับ
ใช่
วันนี้นะครับรถบ้านสวิตขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับอยากให้ทุกคนนะนะเป็นที่หนึ่งในในใจเสมออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมอ่ะเพราะรถบ้านสวิตเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันสุดยอดจริงนะครับแล้วก็เอกสารไม่ยุ่งยากทางธนาคารที่ดูแลเราให้เป็นเต็นท์เกรด
ถูกต้อง
เอ บวกบวกหนึ่ง
นี่เลยค่ะ นี่ เอส ซี บี
สองโอริโค
อ่ะ ใช่ค่ะ
สาม
ธนชาติค่ะกรุงศรี
สี่ ห้า
เกียรตินาคินซี
หก
ไอ เอ็ม บี
เจ็ด
อีออน และทิสโก้
นะครับ
นี
เงิน่เงินเดือนขั้นต่ำหมื่นออกรถได้หมื่นเดียวนะครับแล้วก็บัตรก้อนก็ได้ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เฮียสุวิทย์กับน้องแคทบอกเลยครับบอกเฮียสุวิทย์นะถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนี้หกสี่นะครับ
อ่าใช
นะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนเพจของเฮียสุวิทย์นะครับน้องแคทนะครับกับน้องเต้เต้อีกคนหนึ่งนะครับนะมารวมพลังสามสาวกับเอ้ยสองสาวกับหนึ่งหนุ่มดีกว่าอ่ะหนึ่งหนุ่มนะวงเล็บวงเล็บว่าแก่ได้ไหมอ่า
่ ค่ะใช่ค่ะ ต้อง อืมอ่า โอ้ยยังหนุ่มอยู่ยังหนุ่มอยู่เพิ่งสามสิบ
ยังหนุ่มอยู่นะแต่ดูเสียงยังมีพลังอย่างรุนแรงนะครับร้อนแรงเหมือนเดิมรถบ้านสวิตดาว
เอ๊ะ เก้าบาทหนึ่งปีหนึ่งปี
ประกันภัยประกันยนต์บาทช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
หนึ่งปี สิบสองเดือน
การส่งฟรี
ทั่วประเทศ
ภัยดีเดือน
พฤษภาหกหาพฤษภาหกห้า
ภัยดีเดือน้ ภัยดีเดือน
พฤษภาหกห้า
เราพบกันนะครับ